สวัสดีครับวันนี้ก็พบผม B.E.Z BeastAccel นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Pokemon Radical Red Version ใน part ที่ 11 กันแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมเพิ่งไปสอนคลิปโหลดแล้วก็ลง shader สำหรับเกมจาก GBA มานะก็ ไปดูกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นแล้วก็อยากจะปรับให้ภาพมันสวยขึ้นกว่าเดิมสักหน่อยนึง ก็ไปดูกันได้โอเคมาเข้าเรื่องกันต่อมาลุยกันเลยครับใน part ที่ 11 นี้ หลังจาก part ที่แล้วนะครับผมก็ชนะยิมพืชแบบไม่แพ้เลยสักรอบนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นสาบานกับใครก็ได้นะครับว่าผมไม่ได้ตัดต่อ ก็หมายถึงตัดอะแต่ว่าสู้ชนะจริงไว้ในครั้งเดียวนะครับ ก็คลิปอาจจะลงภายในเย็นนี้ของวันที่อัดโปเกมอน part นี้นี่แหละ แล้วส่วน part นี้ก็จะไปลงวันถัดไปหลังจากที่ คลิปมันลงนะเพราะว่าผมเป็นพวกที่อัดวันหนึ่งแล้วไปตัดวันถัดไปแล้วก็ลงในวันถัดไปนะครับ คือแบบขี้เกียจตัดในวันเดียวกันไง มันอัดเป็นชั่วโมงอ่ะ บางคลิปแม่ง 2-3 ชั่วโมงเพราะว่าแพ้บ่อยไง แต่คลิปที่แล้วแค่50 นาทีนะครับเพราะว่าผมไม่แพ้เลย โคตรเก่งเกินไปว่ะ โอเค ที่นี่เข้าได้ไหมไม่ได้เด็กถอยออกไปเลย แล้วเราก็จะยังไปตรงนู้นไม่ได้นะเพราะว่ามันมีคาบิคอนขวางทาง แล้วตรงนี้เข้าได้ยังวะเอาเข้าได้แล้วก่อนหน้านี้ยังเข้าไม่ได้เลย แปลว่ามันบังคับให้เราไปตรงนู้นก่อนใช่ไหม ไม่เอาอะไม่ชอบเล่น เดี๋ยวขอดูก่อนมันแลกโปเกมอนตัวอะไรได้บ้าง มันจะเหมือนกับ ไอ้ภาคก่อนหรือเปล่าหรือมันจะเปลี่ยนตัวใหม่อยู่เอานี่ท่านี่หว่าเฮ้ย ว้าวเฮ้ยซื้อได้เลยเหรอ ซื้อได้เลยเหรออุ้ย Toxic นี่ท่าดีไอบีมก็ดี ไอสกินก็ได้อุ้ยโอ้โหมีนี่ด้วยโอ้โห โอ้โหมีโอ้โหของดีเพียบเดี๋ยว ขอดูก่อน ขอดูหน่อย ลาตินี่ โอ้ นี่มันรวมโปเกมอนหายากทั้งนั้นเลยนี่หว่า ท็อกเซลนี่เป็นโปเกมอนกิ้งก่าพิษไฟฟ้าภาค ไอ้ซอสชิลนะ โฮเน เจดนี่ตัวหาอะไรวะดิปปี้นี่เป็นมังกรผี กุมมี่โอ้ตัวหายากเพียบเลยแต่อยากได้เรียวรู้อะซื้อได้ปะ หน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนโอ้100,000กูมีแค่ครึ่งเดียวจบละ ไม่เอาอะ เนาะ ไม่ <laughs> แพงเกิน โอ้โห ใครจะไปซื้อได้ แพงเกินไปอ่ะ อันนี้ของขายครับ จัดเลย 7 อัน 10,000 ครับ เอ้ย เดี๋ยว ขายอีก สตาร์พีช นี่ก็ของขายเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าจะมี NPC ตัวไหนมันใช้ไอเทมอันนี้หรือเปล่า แต่ผมก็ไม่รู้ ผมก็ขายไปงั้นน่ะ ส่วนนี้ 150 ไม่เอาเลยเก็บไว้ Ability Pill ครับ กินแล้วเปลี่ยน Ability เก็บไว้ก่อนนะ พวกชาร์จนี่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า แต่เก็บไว้ก่อนก็ได้ มาขายนี้ครับ อีก 10,000 อุ้ย เกือบได้โปเกมอนนะ ถ้าเราขายแบบของแพงๆในเนี้ย ได้แน่ อ๋อ ไม่ซื้อครับ <laughs> ไม่ขายอยู่แล้ว ลองกดดูเฉยๆ แล้วก็บายครับ ท็อกซิกมาเลย ถ้ามาเล็งครับ ผมชอบ ไอบีมไม่เอาครับ
5 minutes later.
ไอพวกนี้มันชอบใช้โปเกมอนพิษนะ งั้นเราเอาตัวนี้เลยก่อนครับ มาแก๊งร็อกเก็ต มาสู้กัน ตัวอะไรครับ แรดแกตเต้ โอ้โห ธาตุมืดด้วย แล้วใครสนครับ ฮัสเตอร์ ฮัสเติลคืออะไรวะ ช่างหัวมันครับ เด่นคิดดูดมันกัน ดูด เจอดูดเข้าไปเลย เอ้า เฮ้ย ไม่ตายด้วย เดบันเอท พระเจ้าช่วย โคตรแรง ทั้งน้องบางด้วยนะ เอาตายเองเฉย ไม่เป็นไร ตัวต่อไป เอามาให้ดูดเลือดดิ ตัวอะไร อ้าว เฮ้ย แรงไหมเนี่ย อุ้ย ได้อยู่ ดูดเลือดครับ อร่อย ดีนะตัวนี้มันบาง มีแต่สปีด ฮะ ไปเลย ฐานทัพแกลงไปเลย เฮ้ย มีปุ่มด้วย เรียบร้อย แล้วไอ้นั่นมันเดินทะลุประตูลงไปได้ไงวะ นั่นสินะ ยอดมนุษย์นะเนี่ย แก๊งล็อกเก็ตเลี้ยงยอดมนุษย์ไว้ด้วยอะ และแกตเต้ ตัวปกติครับ ดีแล้วครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวนั้นมันได้เปรียบธาตุเรา แล้วเลยใส่ขิกมันไม่ได้ อุ้ย ไม่ตายด้วยเหรอ สู้แฟงท่าหารเลือด หาร2 no นี่แน่ ตัวอะไรอีก ร่าง2ครับ เอ้ย ไม่ใช่ร่าง2 ร่างอโรล่า เออ มันก็ร่าง2เหมือนเดิมนั่นแหละ โอ้ ยังหนาเลยว่ะ ดับเบิลเอทอีกแล้ว ตายไหมเนี่ย ไม่ตายครับ แต่มันน่ะตาย โอเค ลืมไปว่าตัวนี้มันอัพเวลช้าครับ ต้องใส่ลัคกี้เอ็กให้ ไม่งั้นกว่าจะอัพเป็นชาติ มา แล้วก็มาดูว่าใครเวลเหลือเท่าไหร่ ให้ใครดีอะ ให้ดอนแล้วกัน เอ๊ะ ไม่ดีกว่า ถ้าดู XP รวมแล้ว คิวคอนเยอะ คิวคอนกับมันแหละ เอ๊ะ ถ้าเรียงตามอันนี้ เซอร์ไนท์จะเยอะสุด ส่วนรองมาก็จะเป็นตัวนี้ แต่ตัวนี้มันเวลนำอยู่นะ ก็ให้คิวคอนแล้วกัน โอเค อะไรเอ่ย อะไรเนี่ย ฝาขวดของโคจิโร่เหรอโคจิโร่มันชอบสะสมฝาขวด เดี๋ยวเสร็จตีพวกนี้แล้วก็ไปเอาตีเด็กมาเล่นดีกว่า ถึงอาจจะเจอซาคากิก็เถอะ แต่ใครสนครับ ผมก็จะฝึกตีเด็กน้อยเหมือนเดิม เพราะว่าเด็กน้อยผมเก่งมากไง เปลี่ยนตัวครับ ยิงพิษมาอีก เชี่ยลิซดอนเจ็บหนัก ชิบหายละ ใครดีวะ ชิบเป๋งละ เซอร์ไนท์ก็โดนพิษ มา ลิซดอนทนหน่อย เจ็บต้องทนมา เฮ้ย โอ้ กินเบอร์รี่อยู่ โอเค ไจโรบอล อ๋อ ท่าเหล็กนี่หว่า อะไรวะ อุตส่าห์กลัว มา บินหนีครับ ไจโรบอลอีกแล้ว คิดว่าเองเร็วขนาดที่จะเก็บเราได้เหรอฮะ ไจโรบอลนี่ถ้าจำไม่ผิด ถ้า speed ต่ำก็แรงใช่ไหม ต่ำกว่าแล้วไง กูเป็นธาตุไฟเว้ย คนสุดท้ายครับ นินแจ็ค โอ้โห เราเข้าใจ step นี้เราต้องรีบฆ่ามันครับ ไม่งั้นมัน speed boost จนตามไม่ทัน ปล่อยแมลงมาเจอไฟก็ตายดิวะ Life key lift key กุญแจลิฟต์ โอเค ทีนี้เราก็จะ teleport เอาใช้ที่นี่ไม่ได้ เซ็ง ไม่เป็นไร เรามีเชือก เรามีเชือก นะครับ เอาเลย นี่แหละครับ step คนขี้เกียจเดิน ใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยเชือกเนี่ย เก็บมาตั้ง3อัน ตอนนี้เหลือ2แล้ว โอเค เปลี่ยนตัวนะครับ มา พี่เคเรา แทนตัวอะไรเดียซาคากิมันชอบใช้ธาตุดินนะ เรนโตล่าออกแล้วกัน แล้วก็ อันนี้ก็อยากเล่นนะ แต่ว่ามันไม่น่าจะสู้ใครได้วะ มา ตัวนี้ครับ แมลง แทนตัวอะไรเดีย ซาคากิชอบใช้ธาตุดินยังไงก็ต้องมีพืช น้ำแข็งก็จำเป็นนะ ใครดีสองคนนี้ ดินกับพิษ แก๊งร็อกเก็ตชอบใช้2ธาตุนี้ แต่ว่าถ้าเป็นหัวหน้าจะชอบใช้ธาตุดิน ดังนั้นเซอร์ไนท์พักงานลูก โอเค เอาประมาณนี้แล้วกัน ไปวัดกับตี้ซาคากิหน่อย สไตล์นี่เอาเป็นธาตุดินไว้เหมือนเดิมดีไหม หรือมันจะกดหินมาวะ เป็นไปได้นะ ถ้าเราให้สไตล์เปลี่ยนร่างปุ๊บ มันจะ speed ช้าลงนะ เฮ้ย เดี๋ยว เอา ลัคกี้เอ็กจากเรนโตล่ามาให้พี่เคเราใส่ก่อน ไม่ดีกว่า ให้พี่เคใส่ แว่นตาดำที่เพิ่งได้มา buff โจมตี ธาตุมืด โอเค ไอ้นี่ก็ใส่อีโวไลท์เหมือนเดิมแหละ เราจะยังไม่เปลี่ยนร่างนะ เราจะลองดูก่อน ถ้าสู้ไม่ได้ก็เปลี่ยนร่างแม่งเลย โอเค ลุยครับ ลงไปชั้นหนึ่ง ปิ้งปอง แล้วมันก็จะมีแก๊งล็อกเก็ตแบบเป็นระดับ มือขวายืนอยู่หน้าทางเข้า นั่นไง ได้แคลเซียมมากดใช้หน่อยแล้วกัน ให้ตีเวทแรงๆวะ สองตัวนี้ไง เอาคิวคอนดีกว่า เพราะว่าคิวคอนมันชนะธาตุดินนะครับ เพราะว่าซากากิชอบใช้ธาตุดิน ลิซาดอนมันก็แรงของมันอยู่แล้ว เพราะว่า EV มันเยอะ ให้เด็กที่มันเพิ่งมาสู้ใหม่ดีกว่า เฮ้ย ฉันรู้จักแก แกเป็นคนที่ไปพังแผนการที่เมาที่ภูเขา ภูเขาดวงจันทร์นี่หว่า จำชื่อภูเขาไม่ได้ ไม่รู้ว่าพระจันทร์มันเรียกว่าอะไรนะ ลืม ไอ้นี่ต้องใช้ท่าแปลกๆมาหรือเปล่า ไม่รู้ ดำดินหนีครับ <laughs> ดำดินหนีแม่งเลย แลดมา อ๋อ ท่าปกติครับ อุ้ย ใส่โลบอลครับ ปิ้ว อู้ อุ้ย แรงอยู่นะเนี่ย ยูเทิร์นเป็นตัวแม่งเลย เอาครับ ลิซาดอน ได้เวลารับเคราะห์ รับตีนเก่งครับคนนี้ critical ด้วย critical ได้แค่นี้เหรอ กระจอกว่ะ นักรับตีนในตำนานครับ ลิซาดอน เอ็กกราดิว เฮ้อ แกคิดจะเอาโปเกมอน ตัวนี้มาใช้ธาตุหินสินะ แต่แกจะถูกฝังใน turn เดียว ไปตายซะ ฮ่าฮ่าฮ่า คำนวณไม่ผิดจริงๆ ลิซาดอนเราแข็งแกร่งสุดๆ บอกว่า บินหนีนะครับ ใช้ท่าอะไร Poison Fang easy ครับ ไม่ตายหรอกมั้ง เพิ่มป้องกันแล้วไง กูตีเวทครับ เมื่อกี้ตีกายภาพหลอกเฉยๆ กดบินดูเชิงไง โอเค ยังเหลืออีกคนนึง อย่าเพิ่ง เอาสไตล์ไปลองของหน่อย มา เฮ้ย แต่ส่วนใหญ่มันแมลงสู้ไม่ค่อยได้ เอาตัวนี้แล้วกัน วาลูวิว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง อ้าว ถูกจริงๆด้วย แม่งชอบใช้ธาตุพิษกันแก๊งนี้ ไปตายซะ แต่หัวหน้าใช้ดิน ลูกน้องใช้พิษ ฟันครับ แล้วไง กระจอก เอาใหม่ครับ นี่ตายหาไป ถ้ากล้าตีติดขี้ก็เข้ามา ขี้ปุ๊บไอ้นี่เถื่อนเลยอะ เอาครับ ฟาวเพย์ครับ เพิ่ม damage จากแว่นดำครับ แต่ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นี่หว่า บูโดส ไม่ ดำดินหนีดีกว่า อย่ากด Earthquake มานะ ขอบใจที่ไม่กด เอาไม่ตายด้วย ใครสนครับ บูโดสคืนครับ แตก <laughs> แบตก็จะหมดอีก โอ้ อะไรเนี่ย ดำดินครับ อย่า Earthquake นะเว้ย Poison Jab ครับ อันนี้ก็กลัวแต่ Earthquake อะ เพราะว่าดำดินแล้วโดน Earthquake แรงไง โอเค อัพเวลพอดี เรียบร้อย โอเคครับ ฮิวก่อนไปตีกับหัวหน้ามัน งูมิว อร่อยเหาะ ใช้ไปเถอะ ถึงแม้ว่าจะเติมไม่เต็มโควต้าก็ตาม แต่ว่าลูวิวเราเลือดเหลือแค่นั้นวะ ไม่เป็นไร เอาโอรันเบอร์รี่ยัดปากมันเลย เพราะว่ายังไงเราก็มีซีตัสเยอะอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องกลัวเรื่องเบอร์รี่หมด โอเค สไตล์ก็อีกนิดนึงนะครับ ซาคากิ สินะ เอาละชอบใช้กันชักใช่ไหมโปเกมอนธาตุดินนะ ฉันจะเอาอามาโจไปเตะแกเอง มาสู้กันเถอะ ซาคากิ บอสของแก๊งล็อกเก็ตส่งนิโดคิงออกมาโอ้โหมันเป็นดินก็จริงแต่มันก็มีพิษด้วยว่ะ ไปครับ Protect ก่อนดูก่อนมันจะใช้ท่าอะไร Sludge Bomb แน่นอนอยู่แล้วแต่เราไม่มีธาตุดินว่ะ บาลูวิวครับลุย let's go Sludge Bomb โอ้แรงนะเนี่ย อุ้ยมี Ice Beam ด้วยเหรอ Jesus โอ้โหแหกเลยว่ะ โอ้เราไม่ได้เอาเซอร์ไนท์มาด้วยดิชิบหายละ ติดเล่นเกินไปหน่อยวะไม่เป็นไรมันตามความเร็วของพี่แมลงเราไม่ทันหรอก นี่ดำดินไปเลย ขนาดมันเป็นตัวกายภาพแล้วเนี่ยมันยังตีเวทแรงเลย ว้าว ตายไหมเนี่ย ตัวยิ่งบางๆอยู่ จะเหลืออะไรล่ะไม่เป็นไรครับต่อให้มันก่อน ลิซาดอนครับ เผาอุ้ยอุ้ยเร็วกว่าลิซาดอนเหรอ โอ้ my god ชิบหายละคิวคอนกูจะเหลือไหมเนี่ย แย่แล้วไง Snow Warning Ice Beam ครับ ชิบเป๋งละ โอ้กอด โอ้ตัวแรกก็แหกหมดตี้เลยเหรอ เกินไป โอเคสงสัยเราต้องเอาจริงกับมันละ รอบนี้ปล่อยให้มันไปก่อนครับอุ้ยทำไมยืนไหวอ่ะตัวเล็กนิดเดียวเองยืนไหวได้ไงวะ กันเวทเท่าไหร่เนี่ย กันเวทเท่าไหร่วะให้มันยืนไหววะ85ผู้อื่นก็เยอะกว่ามันนะ ทำไมตัวมันยืนไหววะ โอเคผมรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนร่างให้อัดซัมละ ให้มันเปลี่ยนร่างเป็นอัดซัม ไม่งั้นสู้ไม่ได้ครับ ดึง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 ลูกเตะไปตายเหมือนเดิมครับไม่ต้องสืบ รอบแรกเขาเรียกว่าลองเชิงครับ ถ้าจะเอาซาไนท์มามันก็ตายอยู่ดีนะ ต้องเอาตัวที่ speed เยอะมากๆแล้วก็ตีแรงๆมา ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องกดเปลี่ยนร่างว่ะ อัดซัมครับ Let's go Let's evolution เอาไม่ติดอ่ะคืออะไรอ่ะ หรือว่าเราติด Evolite มันก็เลยไม่เปลี่ยนร่างเหรอ เทก่อนก็ได้มา เอาครับ เปลี่ยนร่าง ตึ๊ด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  ก็อาจจะสู้เขาไม่ได้เหมือนเดิมแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ต้านทานพิษนะ เปลี่ยนร่างเป็นอัสซอม เอาละ ใน stat อู้ตีแรงขึ้นมากเลย ส่วนเวทก็ น้อยลง เหมือนลด speed มาเพิ่ม โจมตีกับ ป้องกันอะ Half weight light metal น้ำหนักลดลงครึ่งหนึ่งอะเอามาทำไมเนี่ย ไหนลอง ability pill สิ มันจะเปลี่ยนเป็นอะไร Technician อะ Technician น่าจะดีกว่านะ อ๋อ ไม่ติด อะไรวะ
5 minutes later.
มากำลังมันต้องเจอกำลัง ฉันจะพูดเป็นครั้งเดียวนะ ที่นายมาอยู่นี่ แก๊งร็อกเก็ตจะจับโปเกมอนไปทั่วโลก เพราะสำคัญมากโดยที่จะเป็นเครื่องมือ ในอาชญากรรมของเรา ฉันคือหัวหน้าของที่นี่ ชื่อว่าซากากิ สำหรับเด็กอย่างแกแล้ว ฉันจะทำให้รู้สึกถึงโลกที่แสนเจ็บปวดเอง มาดิครับ เมื่อกี้เขาเรียกลองเชิงเว้ย มา ลด speed มันไปก่อน ยืนไหวปะวะ เฮ้ย ไหวเว้ย ดีนะ ติดของมา นี่แหละ สวยมาก ลด speed ไปแล้ว บูโดสเฮ้ย เปลี่ยนตัวว่ะ โอ้โห เล่นลิ้นซะด้วย ธาตุสายฟ้าไม่มีด้วย ไม่เป็นไร ไอ้ นิโดคิงไว้ให้คนอื่น ให้พี่แมลงปิดเกมมันทีหลังก็ได้ มา ลาก่อนเพื่อน นายมาได้เท่านี้แหละ เอื้อ มี Heat Wave ด้วยว่ะ เป๋งละ คิวคอนกูจะแตกไหมเนี่ย เป๋งละ เดนตูล่าก็ไม่ได้เอามาด้วยอะ โอ้แย่ละ ไม่เป็นไร คิวคอนครับ ลุย เราเชื่อมั่นครับ ไปนะครับ ปิดเกมเนี้ยนิดเดียว บิสซาร์ด เฮ้ย ขนาดติดคีนะเนี่ย ทำไมมันไม่ Heat Wave วะ นึกว่ามันจะกด Heat Wave ไปครับ นัดเดียว แตกครับ เน้น damage เดี๋ยวแล้ว ตัวนี้ เน้นสอยในหมัดเดียว การูล่า เราเร็วกว่าหรือเปล่า การูล่าน่าจะกด Mega นั่นไง Mega แล้ว stat เพิ่มไม่ค่อยเยอะครับตัวนี้ แต่มันจะตี2ครั้ง โอ้ Fake Out โคตรแรงอ่ะ โอ้โห มัน Fake Out แบบ double เชีย มาครับลิซาดอน ลุย เพราะว่ามันจะมีตัวลูกตีซ้อนนะสำหรับการูล่า Fake Out ไหมเนี่ย Power Up Punch ครับ โห มันจะเน้นหมัดเดียวจอดอีกแล้วเหรอ อุ้ย เชี่ย มัน buff 2ที Jesus บ้านะ อย่างนี้ก็ตายดิ โอ้โห จะเหลืออะไรอ่ะ My God เชี่ยผมอึ้งเลย มัน power up พัด power up พัน2ครั้ง แล้วมันก็ stack เด้ง Jesus แล้วผมรู้แล้วว่าผมจะชนะมันยังไง ผมจะกด Protect ก่อน แล้วมัน speed เยอะด้วยนะ แต่มันไม่เยอะเท่าพี่แมลงเราอยู่แล้วแหละ ผมจะกด Protect ครับ ให้น้ำแข็งกัดมันเนาะแล้วน้ำแข็งรอบนี้ไม่กัดเหรอ หมดแล้วเหรอ โอ้ชิบหายแล้ว เอาไงดีวะ ต้องปิดเกมให้ได้วะ แต่ยาก ยากอยู่ อยู่เทิร์นครับ เฮ้ย เกือบตาย มาครับเซอร์ไนท์ ฝากรับเคราะห์ด้วย เทรส double Pattern Ball บอล มันจะตี2ครั้งครับ แม่งตัวโคตรโกงเลยแม่ง มิน่าล่ะทำไมมันถึงให้เพิ่ม stat ร่าง Mega น้อย เพราะว่ามันตี2ที คนบ้าเลยโชคร้ายชิบเป๋ง ตีวืดเนี่ยนะ โอ้บ้าแล้ว
A little longer than a few minutes later.
มารอบสุดท้ายของแท้ ถ้าแผนเป็นไปตามเดิม รอบที่แล้วเราไม่มี Dual Wingbeat เฉยๆเราก็เลยเก็บไอ้ลิงจ๋อนั่นไม่ได้ เพราะเรามัวแต่กังวลเรื่องการตีวืดมากเกินไปจนลืมไปว่าลิงเฮียนี่แม่งติดแซด เพิ่งมานึกได้ตอนที่ตีไป Aerial Ace ใส่มันอะ แบบชิบหายแล้วมันติดแซดนี่หว่า ถึงเราจะตีมันทีเดียวตายมันก็ไม่ตายนี่หว่า นั่นแหละ แบบจี๊ดเลย จี๊ดเลย มาปล่อยนกมาเดี๋ยวนี้ รีบครับ เลนโตล่าครับ let's go จิกมาสิวะ ขอจิกนะไม่เอาท่าอื่น จิกมันเบาสุด <laughs> เออ thank you เฮ้ย ลืมไปเราเปลี่ยน Thunderbolt ขึ้นมาข้างบนแล้วนี่หว่า อย่าวืดนะเฮ้ย วืดนี่ เครียดเลยนะ เออ ต้องอย่างนี้ ไม่ตายจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ ติดคีอีกแล้ว มึงตีติดคีติดทุกรอบเลยอะ น่าจะเป็น ability เกี่ยวกับการ critical แล้วก็ใส่ไอเทม critical มาแน่นอนเลยว่ะ มันต้องเล่นแผนนั้นแน่ๆ แผนเดิมๆของมันนั่นแหละ Fake Out แล้วก็ Power Up Punch แล้วก็กระทืบเรา มาเหอะ จะแผนเดิมหรือแผนไหนก็มาเหอะ รู้แค่ว่ากูผิดแผนไปเมื่อกี้ เอื้อ เอื้อ เออวะรู้งี้เปลี่ยน route ออกแล้วติด Protect ดีกว่านะ ถ้าแพ้อีกก็คงต้องเปลี่ยน เอื้อ ยืนไหวเว้ย อย่าติดชานะ ขอร้อง โอ้ย อยู่เทิร์นครับ เป็นโตล่า โก้ ไปลด attack มัน ถึงมันเพิ่ม2ระดับ แต่เราลดได้ระดับเดียว เปลี่ยนตัวครับ ฮัตซัมครับ คนใกล้ตายครับ หน้าที่ เอื้อ คนล้มอย่าข้ามครับ คนล้มอย่าข้าม แต่โดนฆ่าไปแล้ว อยู่เทิร์นครับ ตายแค่การูล่ากับตัวนั้นสินะ จะโยนตัวอะไรออกมานั่นเนี่ย วาลูเวีย มาเดนโตล่านี่แหละ เผื่อมันโยนไอ้ ฮิเดโอคิงออกมาเอาแม่งโยนตัวนี้วะ มาสู้ไม่ไหวหรอก มาครับดวนวิงบีดครับ ได้เวลาใช้งานแล้ว จงผงาดอ้าวอีเหี้ยนี่เปลี่ยนตัว วีโอวิปละสี่มึง ก็เล่นเป็นอยู่ท่าเดียวตัวหาเนี่ยถ้าเจอกับตัวบางๆอย่างเงี้ย ไปครับยูเทิร์นหนีครับ วีโอวิปมาสิ แล้วมันก็จะแลกเลือดกับเรา แล้วเราก็จะตีสู้กับมัน ไม่เอา Shadow Ball นะขอร้อง เนี่ยแม่งยิง Shadow Ball อีกหานี่ ทำไมไม่แลกเลือดแล้วล่ะ นะยิงไฟใส่กูอีก มาสิวะ ทำไมกูไม่เปลี่ยนตัววะ นั่นสิ ลืมอีกแล้วแม่งเอ้ย ไปครับยูเทิร์นครับ ปิ้ว วาลูวีล สู้เขาไม่ได้หรอกเปลี่ยนไปงั้นแหละ เอื้อ ไปเลยนินแจ็คคุง ยูเทิร์นนะครับ มันจะเหลือไว้ทำไมเนี่ย เอื้อโวสวิป แม่งชิบหายแล้วไง โดนหมัดสายฟ้าเนี่ย ตั้งโล่เลย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ถ่วงเวลา ได้แค่ถ่วงเวลาจริงๆวะ มา จะ1เก็บ3ให้ดู ดวนวิงบีดโดน งั้นแหละ โฟกัสแซดอะ ไร้สาระเมื่อเจอต่อหน้ากับปีกคู่ของข้าฉันขอโทษนะวิงบีดที่ฉัน เลิกใช้นายไปชั่วคราวแต่นายกลับมาพังงาดแล้วแหละ เรียบร้อยเอา บันกิรัตไม่ใช่นิโดคิงมันตายตอนไหนวะ งั้นเหรอ นายนี่ดูแลโปเกมอนดีนะ เด็กอย่างนายนี่ฉันไม่เคยคิดจะเข้าใจ ช่างแม่ง ความหวังและความสำเร็จเลย ฉันจะก้าวต่อไป ทำในเวลาข้างหน้า หวังว่าฉันจะได้เจอกับนายอีก และก็ได้กล้องมองผีมาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ติดตามคลิปอื่นคลิปใหม่จากช่องนี้ด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ